สวัสดีครับผมจุ๊จุ๊ออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ อ่า เอ่อดูบรรยากาศก่อน
บรรยากาศ
ตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนอัมพวานะครับ สองคนจะมาตกกุ้งกัน แต่มาถึงก็
ให้กำลังใจ นั่นไง
<laughs> ดูสภาพครับ อากาศครึ้มฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดฝนอยู่ แล้วก็ผมลงคันเบ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว แหมให้ดูอันนี้ลงไปแล้วนะครับ ลงคันเบ็ดไปแล้ว ก็มีหน้าที่เฝ้าต่อไป จนกว่าจะได้กุ้งนะครับ ตอนนี้ก็ เดินมาทักทายกับเอ่อ พี่ๆที่เขาตกกุ้งนะครับ เขาบอกมาตั้งแต่เช้าแล้ว สองตัวตัวเล็กๆ <laughs> แล้ว ผมเพิ่งจะมามาพร้อมกับฝนด้วย แล้วจะได้กี่ตัวเนี่ยวันเนี้ย
แบบปะ
หรืออาจจะแห้วก็ยังไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกัน เห็นเลยนะครับโอ้ยฝนระยิบระยับตกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเต็มไปหมด แล้วก็ด้านหน้านี่ดูมาแล้วมาแล้วครับ เป็นละอองฝนแล้ว เรียบร้อย โดนฝนแล้วล่ะผมอะ ดูให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็ อยู่ทางด้านท้ายเขื่อนนะครับ ก็คือตรงโซนของตลาด ผู้คนก็ หายหมดละ เมื่อกี้ยังเดินถ่ายรูปเซลฟี่อะไรกันเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็เริ่มหายไปหมดละ มาแล้วฟังเสียงเลยครับ โอ้เสียงมาเสียงลั่นสนั่นมาเลย
ลาเนี่ยบานเลย
นี่นะครับ หลังจากที่ฝนตกมานะครับ เอ่อ จากที่ที่เมื่อกี้ผมตกอยู่ก็ย้ายเข้ามาศาลานะครับ ก็มีบรรดาลุงลุงอาอานะครับ ก็มารวมกันอยู่ที่ศาลา เฝ้าประจำนะครับ เขาก็จะได้กุ้งกันละ
เอามาถ่ายนี้
ดู ดู
เอาเดี๋ยวให้
ดูของ
ถ่ายถ่ายลงยูทูบอ่ะ
ของคุณอาท่านนี้นะครับ
ยูทูบ
ดูดู ไม่ใหญ่ คุณอาเขาบอกว่าไม่ใหญ่นะครับ
นี่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
<laughs> ไม่ใหญ่นะครับ ดู
นี่ขนาดนี้ประมาณพอประมาณ
ดูบอกไม่ใหญ่นะครับ ผมเจอ โอ้ขนาดนี้บอกไม่ใหญ่แล้ว
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นี่
แล้วขนาดไหนใหญ่ครับคุณอา
สอง โอ้โหเมื่อวานนี้ตัวใหญ่ๆนั่งในตู้ในบ้าน
โอ้โหเราเป็นไงนาบอกอ๋อบ้านบ้านคุณอาอยู่แถวนี้เลยใช่ไหมครับ
อยู่นี่บ้านอยู่นี่เลย
น่าเลย เพราะฉะนั้น มาถูกทางแล้ว ต้องมาขอวิชาจากคุณอาท่านนี้แล้วมาถูกทางแล้ว <laughs> ก็ มามาลองดูกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้กุ้งกลับบ้านไหม ถ้าไม่ได้กุ้งก็อาจจะต้องขโมยคุณอาเมื่อกี้แล้วล่ะ เดี๋ยวให้คุณอาเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเราก็เอากระชังกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวดูกัน ตอนนี้เปลี่ยนที่ตกใหม่แล้วฝนตก เฝ้าเฝ้ากุ้งต่อไปนะครับ นี่ก็ ดูจากในน้ำนะครับฝนตกหน้าดูเลย ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กุ้งหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปดูกัน ตัวนี้ฝนก็ตกสองคัน ลุก
เราไม่มีร่มเล็กเหรอ
อืม อืม รอรอรอกุ้ง เห็นไหมเมื่อวานเขาบอกเขาได้ ตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องบุกบ้านคุณลุงบ้างแล้วมั้งเนี่ยดูท่าแล้วเนี่ย <laughs> มา มาตกกุ้งนะครับแต่ว่าอันนี้หน้าตามันไม่เหมือนกุ้งนะครับ <laughs> มันมันกลับกลายเป็นปลาไปอีกโอ้โหกินแล้วท้องป่องเลยนะครับ โอ้ โอ้โห เซ็งจริงๆไปปล่อยลงน้ำไป ฝนก็มาอีกชุดใหญ่ฝั่งฝั่งทางด้านหลังนี่โปร่งนะครับเดี๋ยวดูฝั่งด้านหน้า เรียบร้อยนะครับฝนตกเต็มที่เต็มเหนียว อ่าฟ้าแลบๆด้วย เต็มที่เต็มเหนียว วันนี้สงสัยแห้วแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ โอ้เต็มเหนียวเต็มเหนียว โอ้โห มองไม่เห็นนะครับ หลังจากฝนหยุดแล้วนะครับ ผมก็ออกมาจากศาลาแล้ว แล้วตอนนี้ก็หาหาดอน หาแหล่งใหม่ลงลงเพื่อตกกุ้งใหม่นะครับ มีแววว่าจะแห้วอีกแล้ววันนี้ มา มาถึงก็หอบฝนมาด้วยเลย ไม่รู้ว่า <laughs> คืนนี้ จะได้แห้วกระป๋องกลับบ้านหรือเปล่า ต้องรอชมกัน นั่ง นั่งรอต่อไป ดู บรรยากาศแม่ง สุดยอด ฝนก็จะตก เนื่องจากวันนี้เป็นวันเป็นวันที่ผมมาตกเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ด้วยไง เอ่อเรือมันก็จะวิ่งตลอดเลยวิ่งไปวิ่งมาตั้งแต่ช่วงเย็นละ เขาบอกว่าให้มาตกวันธรรมดามันจะไม่ค่อยมีเรือวิ่งไม่ค่อยกวน เรือมันที่วิ่งในคลองเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยกวนเนี่ยกุ้งมันก็จะเดินออกมาเดินออกมาจับเหยื่อได้ง่ายนะครับ ส่วนวันนี้ก็ เรือเพียบ แม้แต่กลางคืนขนาดเนี้ย ก็ยังมีเรือที่พานักท่องเที่ยวเนี่ยไปดูหิ่งห้อยเลยนะครับ วิ่งกันตลอด กุ้งก็เลยจับช้าหน่อย ปกติเขาบอกว่าอย่างเป็นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มี ลงไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้กันได้กันตลอดเขื่อนเนี่ยได้ได้กันตลอดอะ แต่ไม่รู้วันนี้ผมจะได้หรือเปล่าต้องรอติดตามชมนะครับ และแล้วคืนนี้ผมก็แห้วนะครับ เอ่อ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง ทั้งเรือวิ่งทั้งฝนตก <laughs> โอ้ ทั้งน้ำไม่ค่อยเดินด้วยนะครับ เอ่อ วันนี้ก็แห้วไปตามระเบียบ การมาตกกุ้งนี่เอ่ออย่า ของธรรมชาตินี่อย่าหวังอะไรมากมายนะครับ ได้ก็โชคดีไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาแก้มือใหม่นะครับโอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ จุ๊จุ๊ ออนทัวร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ